สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนโยบายดีๆ ของภาครัฐ บางทีก็ดูเหมือนจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะ
จากข้อมูลที่เราดูกันมา มีมุมมองหนึ่งน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า ความสำเร็จจริง ๆ ของการบริหารภาครัฐยุคใหม่เนี่ย อาจจะไม่ได้วัดกันที่ตัวนโยบายว่าดีแค่ไหน
อืม แล้ววัดกันที่อะไรคะ
แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างระบบนิเวศ หรือบรรยากาศที่เอื้อให้เกิดความร่วมมือได้ดีแค่ไหนต่างหาก วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ว่าการสร้างสภาพแวดล้อมที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็สำคัญยังไง
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ และมันก็เริ่มจากข้างในองค์กรเองก่อนเลยนะคะ
เริ่มจากข้างใน
ค่ะ คือการสื่อสารที่ไม่ใช่แค่สั่งการจากบนลงล่างอย่างเดียว แต่เป็นการเปิดให้มีการพูดคุยกันสื่อสารสองทางอย่างแท้จริง
สื่อสารสองทาง
ค่ะ ต้องสร้างพื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัยให้เจ้าหน้าที่กล้าแสดงความเห็น กล้าเสนอแนะ หรือว่าแจ้งปัญหาได้ โดยมีช่องทางที่หลากหลายรองรับ
ช่องทางหลากหลายนี้เช่นอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นการประชุมแบบมีส่วนร่วมจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ฟังบรรยาย หรือมีเวทีแลกเปลี่ยนภายใน หรืออาจจะใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาช่วย อย่างเช่นอินทราเน็ตกรุ๊ปแชทที่มันเข้าถึงง่าย ๆ
ครับ
หรือแม้แต่พวกแดชบอร์ดที่แชร์ข้อมูลความคืบหน้าให้เห็นภาพเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ การสื่อสารภายในให้โปร่งใส เปิดกว้าง อันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก
แต่ทีนี้พอคิดถึงภาพใหญ่ขึ้น การทำงานกับหน่วยงานอื่น หรือภาคส่วนภายนอก อันนี้น่าจะซับซ้อนกว่าเยอะเลย เรื่องนี้แหละครับสำคัญแค่ไหนในการสร้างระบบนิเวศที่ว่า
โอ้โห สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เพราะว่าลำพังหน่วยงานเดียวเนี่ยไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้หรอกค่ะ
ครับ
การสร้างความสำเร็จในยุคนี้ ต้องดึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันเลย ตั้งแต่ภาคเอกชน ประชาสังคม ไปจนถึงชุมชนท้องถิ่น
ดึงเข้ามาตั้งแต่ต้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ต้องดึงเข้ามาร่วมตั้งแต่เนิ่นๆเลย ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วค่อยไปบอกผลเขา
อืม
ส่วนการสื่อสารก็ต้องใช้ช่องทางที่หลากหลาย แล้วก็เข้าถึงง่าย เช่นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียหรือจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นอย่างสม่ำเสมอ
เป้าหมายหลักของการทำแบบนี้คืออะไรครับ
เป้าหมายคือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจค่ะ อันนี้เป็นเหมือนปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะสำหรับความร่วมมือระยะยาว
ความไว้เนื้อเชื่อใจ เข้าใจหลักการครับ แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ การจะสร้างความไว้ใจหรือดึงเอกชนชุมชน เข้ามาร่วมตั้งแต่ต้น มันอาจจะมีความท้าทายอยู่บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ
เช่น ความเร็วในการทำงานที่อาจจะต่างกัน หรือเป้าหมายธุรกิจกับเป้าหมายสาธารณะที่อาจจะไม่ตรงกันเป๊ะ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่ามีความท้าทาย แต่กุญแจสำคัญคือการหาเป้าหมายร่วมหรือ shared goal ที่ทุกฝ่ายเห็นประโยชน์ร่วมกันให้เจอ
เป้าหมายร่วม
ใช่ค่ะ แล้วก็ออกแบบกระบวนการทำงานที่มันยืดหยุ่น อาจจะใช้เครื่องมืออย่าง Design Thinking หรือจัด Co-creation Workshop เพื่อให้เกิดการออกแบบแนวทางหรือบริการร่วมกันจริง ๆ ที่ตอบโจทย์ทุกฝ่ายไม่ใช่แค่ฟังความเห็นผิวเผิน
อ๋อ คือต้องหาจุดร่วมให้ได้ก่อน
ค่ะ พอมีเป้าหมายร่วมกันชัดเจนแล้ว ความท้าทายเรื่องความแตกต่างอื่น ๆ มันก็จะบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น เช่น การร่วมกันพัฒนาทักษะดิจิทัลให้คนในพื้นที่ หรือการพัฒนาระบบบริการสาธารณะร่วมกับเอกชนแบบนี้เป็นต้นค่ะ
พอพูดถึงการหาเป้าหมายร่วม การออกแบบกระบวนการ บทบาทของผู้นำองค์กรในเรื่องนี้คงเปลี่ยนไปเยอะเลยสิครับ
เปลี่ยนไปมากค่ะ ผู้นำไม่ใช่แค่ผู้กำหนดทิศทางจากข้างบนหรือจากหอคอยงาช้างอีกต่อไปแล้วนะคะ
ครับ แล้วต้องเป็นยังไงครับ
แต่ต้องเป็นเหมือนผู้ส่งผ่านเจตนงหรือเป็นตัวเชื่อมสำคัญเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ประกาศนโยบาย แต่ต้องลงไปสื่อสารพูดคุยทำยังไงให้ทุกคนทั้งในและนอกองค์กรเห็นภาพเดียวกัน
ให้เห็นว่างานแต่ละส่วนมันเชื่อมกัน
ใช่ค่ะ ว่ามันเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ได้อย่างไร แล้วก็ต้องเป็นแบบอย่างในการรับฟัง เปิดกว้าง แล้วก็คอยผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยงแผนงานจริง ๆ จังๆ ด้วย
การวัดผลก็เปลี่ยนด้วยไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ ต้องวัดผลสำเร็จกันที่ความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตประชาชนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ติ๊กถูกว่าทำตามแผนครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม น่าสนใจมากครับ แล้วอะไรคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดครับว่า องค์กรนั้นๆ เนี่ยเขามีสภาพแวดล้อมหรือระบบนิเวศที่เอื้อต่อความสำเร็จแบบนี้จริง ๆ แล้ว
สัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ คือการมีแผนงานบูรณาการหรือ integrated plan
แผนงานบูรณาการ
ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่เอกสารสวย ๆ นะคะ ต้องเป็นแผนที่เกิดจากการกำหนดเป้าหมายร่วมกันจริง ๆ คือ co-creation of goals ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานภายในเอง แล้วก็เครือข่ายภายนอกด้วย
ครับ
แผนนี้จะระบุชัดเจนเลยว่าใครทำอะไร บทบาทความรับผิดชอบ การประสานงานเป็นยังไง
อืม แล้วเรื่องการติดตามผลล่ะครับ
สำคัญมากค่ะ ต้องมีระบบติดตามและประเมินผลร่วมกัน หรือ Joint M&E ที่โปร่งใสทำให้เห็นความคืบหน้า เห็นปัญหาไปด้วยกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างวัดผลค่ะ
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับ ว่าผลลัพธ์จากระบบนิเวศแบบเนี้ยมันออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ลองนึกถึงโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่ห่างไกลดูนะคะ เช่นการปรับปรุงบริการสุขภาพ
ครับ
ที่มันไม่ได้ทำโดยกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายเดียว แต่เกิดจากการทำงานร่วมกันของหลายฝ่ายมาก ๆ ทั้งหมอในพื้นที่หน่วยงานด้านดิจิทัลที่มาช่วยทำระบบปรึกษาทางไกล
อ๋อ มีเอกชนด้วย
ใช่ค่ะ ภาคเอกชนที่อาจจะสนับสนุนอุปกรณ์ หรือแม้แต่อาสาสมัครชุมชนที่เข้ามาช่วยดูแลผู้ป่วย
ครับครับ
หรืออีกตัวอย่างก็โครงการฝึกอาชีพ ที่หลักสูตรเนี่ย ถูกออกแบบร่วมกันเลยระหว่างหน่วยงานรัฐ สถานประกอบการแล้วก็ชุมชน
โดยใช้ข้อมูลจริง
ค่ะ ใช้ข้อมูลความต้องการของตลาดแรงงานจริง ๆ แล้วก็เน้นทักษะที่คนในพื้นที่เขาทำได้จริง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของปัญหาและเป้าหมายร่วมกันไงคะ
ทำให้เกิดการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ
ถูกต้องค่ะคำนี้เลยค่ะ ร่วมคิด ร่วมทำร่วมรับผิดชอบ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ ฟังสรุปแล้วก็คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องการสื่อสารดี หรือจัดกิจกรรมให้ดูดี แต่เป็นการออกแบบโครงสร้างและวัฒนธรรมการทำงานใหม่เลย ที่เน้นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ความเข้าใจ เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายของรัฐ ให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ ในชีวิตของผู้คน
ใช่ค่ะ หัวใจมันคือการออกแบบการทำงานหรือ Work Design ที่เปิดกว้าง เชื่อมโยง แล้วก็ดึงพลังจากทุกภาคส่วนมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเป้าหมายร่วมกันนั่นเองค่ะ
วันนี้ได้มุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ครับทำให้เห็นภาพเลยว่า เบื้องหลังความสำเร็จของนโยบายภาครัฐ มันมีเรื่องของการสร้างบรรยากาศและระบบนิเวศที่เอื้ออำนวยซ่อนอยู่จริง ๆ นะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลย
ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อเล่น ๆ ครับว่า ในฐานะประชาชนคนหนึ่งหรือผู้รับบริการเนี่ย เราจะเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณของระบบนิเวศความร่วมมือแบบนี้ ในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐรอบตัวเราได้ยังไงบ้าง หรือเราจะมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ระบบนิเวศนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ